ทักทายสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนพบพ้อกับสาวบัวคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็ออกแฮงงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะออกแฮงงานแล้วก็ มา ทางอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางแน่แล้วก็ เฮาก็สิได้ ปักธุง ปักธุงชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ตามถนนหนทาง ต้อนรับกองประชุมพ่อแม่พี่น้องเลย สีแดง สีเหลือง ไม่บ่พอ
ไม่บ่พอ แยกมือมันก็ได้แยกขน เอาน้องมาว่าด้วยมา
เนาะเบอร์อย่างโทรมาว่านั่นบ่ก็ยังว่าหายังทางบ่นั่นหาเจ้าอยู่ว่า
ผู้ใช้ที่พีที
ว่าหัวหน้าเส้นเบอร์โทรมาเด้อว่าหาเจ้ายังทาง
รถก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลย ผ่านบึ้นบึ้นอยู่ ผ้าใหญ่โพดนี่เนาะ
มึงมาเฮ็ดเวียกกับย่างไอ้นั่ง เอาล่ะสามผมก่อนเดี๋ยวทุกอย่างยังบอกเขา
<laughs>
มัดคำเดียวก็ต้องสดได้แหละ
ไปไปไป
<laughs>
ปักแต่ทางนอกบ่ นอกทางใหญ่ นี่เฮาก็สิ ทางหรือว่า ตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วก็สิได้ ปักธุง
เมาเหมือนเรากินนอนกินมาลูกมันกันจะเมาจังเหมือนเมากันเมากันเพียงของลูก ทุกวันดีแล้วมึง
โอ้ทางพุ่นนะ ทางเทิง ทางเทิงทางเหนือกระปัก เนาะมา ອອກແຮງງານລວມ ແຕ່ລະເຮືອນເນາະ. ເຮືອນລະສອງຄົນ ສອງຄົນເນາະ ມານີ້ແຫຼະ ອອກແຮງງານລວມ.
ອັນນີ້ກໍ
ເອົ້າ ປັກກໍບໍ່ລົງອັນນີ້ເນາະ. ເອົາສຽມເດ້ ສຽມຂຸດນະ. ພຸ້ນ
ເນາະ ມັນໃຊ້ແຕ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນສະຫຼັບສີກັນໄດ້ໄໝ?
ຊູຊະບໍ່ພາ ຊູຊະແຕັບໃໝ່ມາພາບາດດຽວ
ນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ໄປຕັດໃໝ່
ເດ້ ຍັງງານນີ້
ບໍ່ໃໝ່ເນາະ ເອົາໄປໃສ່ຖົງໃຫຍ່ມັນ.
ເອົາ ເອົາແລ້ວຂະໜົມ. ເອົາໄປທາງນັ້ນນຳບໍ່?
ໄປແອະໃໝ່ມາເລີຍຫັ້ນ ໄປແອະໃໝ່ມາແລ້ວ.
ລົດກໍຫຼາຍຫຼາຍເນາະ.
ໄລຟ໌ສົດອັນນີ້ໄມ່ໃຊ່ອ່ະ.
ໂອ້ຍ ໄລຟ໌ສົດ ໄລຟ໌ສົດ.
ເລົ່າອອກມາ
ເອົ້າ ທາງຕາກັນຊະ.
ມາ
ໂອລົດນີ້
ໂອໄກ່ຕາຍນະ.
ໄປຮອດຮ້ານຄ້າພຸ້ນບໍ່? ຮະ? ໄປຮອດຮ້ານຄ້າພຸ້ນບໍ່?
ອັນດຽວເຂົາເອົາໄປ ตำเหนียว ตำเหนียว เขาก็บ่ฮู้
ยัง ห่างโพดบ่เนาะ ตั้งห่างโพดบ่
เก็บ20 บาทเลยเนาะ มันหลัง
เด้งามล่ะดู
ตั้งเนี้ยบ่มีสิบ
กลับแล้วบ่
เบิ่งก้อนเลยนะ
เออทอดนั่นน่ะ
ปัก เออปักดีไปเลยไป
ปักบอลหน้าป่าก็ดีๆแบบตามนี่ทุกอย่าง
อย่ามัน
อย่ามันเอาไปตั้งไปบ้านเฮาเตาปุ่น
เอา
เลยเราก็มาปักขึ้นนี่ในบ้านนี่เฮ็ดให้เฮาน่ะ
กลับกลับ
ยา
ก็ต้องพอพลาดจนก็จะได้มันก็พอเลยอันมันนี่มัดเฮาก็มีนี่
ไปถอนมันเฮ็ด
นี่ใหม่นี่ก็ไปล้อ
นี่เดี๋ยวไปปักคู่เงินตู้นี่น่ะ
ลากไปนะ
สลับสีเลยเนี่ยเนาะ
เพราะ
มัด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  เฮ็ดยากหน่อยนึงหน่อยนึงน้อยปัดขึ้นเนื้อเดี๋ยวน้องมันเพอคุดลุงไงเออ
โอ้โอ้ ปากนี่เรามึง
อ่อนสิน่าอีนี่
ปากง่าย ปางง่ายอยู่เนาะ
สิไปปักซะอีกวันนี้ เอายังบ่พอบ่นะ
คนหนึงจับคนหนึงมัดกันเลยปะอ่อนจับเออลี่เลย อุ่น แม่เพิ่นของคนเอา ไก่อะไปแห้ง
เอามาแต่
เดี๋ยวนี่ซาติน เออเจ้าพุ่นกายมายังยิ้มย่องอยู่นี่เยอะนะพี่บอกเขาเมย์
คือก็ปักเขาไปในบ้านนี่แถมสองสามอัน
ประกาศเขาบ่ฮู้แล้วไป
ทางเข้าบ่
เออแม่นว่าเออในบ้านเฮาดิปักเข้าไป
ปักเขาไป
สองสามอันนึง
เอ๊ะปักแล้วนี่แม่นเข้ามาใหม่
สองสามอัน นั่น
ปักตุ้งอันนั้นมาตักบ้านน่ะ
เข้าไปในบ้านนี่สองสามอัน
อันนั้นแต่เอาอันนี้น่ะ
ปักอัน
ปันหน่อยเขาปัก
อันนั้นแม่นว่า
อืม สับสี
บอกปักคนมึง
นี่ สีแดง
เอาเมื่อจำบานมันยอดไหมก้อนแล้วก็
ไอเหลี่ยมกันก็ได้ ไม่ต้องสอดหูก็มัดอีกคนเหลวเฮ้ ที่โซมัด มัดเหลวไปสอดที่สั่งตีนมันใหญ่ เมื่อออกยากสุด
มันมีซีหมู่บ้านเอง
ยาเพาะอันหนึ่งแล้วนึงดู
ปันละเราลงแล้วก็บ้านเฮาแล้วยอดไหม
สีแดงลาย
แล้วเฮามาพบกันเราก็มาซื้อได้แท้ แล้วก็มันตก
เนี่ยตัวนี้เด้
เขาก็ออกกันอยู่ดูออกกัน
นี่ยังบ่ได้แหลม
แม่เหมือนดู
ตัวนี้ตัวนี้
9 บาทดู 9 บาทดู ลงนึ่งแรงก็เก็บเฮ กูก็ไปเอากูขึ้นก็เขาก็ออก ประกันคนนั้นเก็บมาไปปักในนี่นะ ประกัดมันเก็บมา
<laughs>
ดูเอาอยู่ดูอยู่เพิ่น
เพิ่น
มาปักอยู่เพิ่น เราเฮินไตสิ
ยังบ่พอพ่อแม่พี่น้อง พามาอีก
ก็ให้เยอะนะ เจ้า มันก็ต้องลกนี่มาแล้วที่ยันนี่ไว้สายนะบอกคือลกมา
มันปักเก่าแล้วเขาเอาไม้เอาแกก็อันเก่าให้แม่อันใหม่ดู อีกทีเหรอ
ตั้งใจตั้งเดือนกับไร
ตัวใหญ่โพด
ก็ต้องขาย